เมื่อทานยาคุณหมอแล้วนะ อย่า ไปกินสมุนไพรอื่นๆนะหมอมักจะห้ามนะ ที่จริงสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะคุณหมอฮะก็เป็นห่วงนะครับเพราะสมุนไพรมากมายในท้องตลาดนะครับ บางทียาลูกกลอนเหล่านี้ก็ใส่สารสเตียรอยด์เยอะนะครับคนปวดเข่าปวดนั้นปวดนี้กินปุ๊บหายเลยฮะเหมือนยาผีบอกนะที่สเตียรอยด์นี่ก็มีผลข้างเคียงค่อนข้างสูงนะเกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าเป็นไตเป็นหลายอย่างมีผลกระทบนะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เป็นห่วงนะ ก็ไม่ควรจะทานคู่ยาหมอนะครับ แต่หลินจือของชวงโฮนี่ก็ต่างกันนะครับเพราะว่า มีการวิจัยมีการค้นคว้านะครับ ใช้เวลา สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด ปีในปัจจุบันนี้นะครับเขามีความปลอดภัยสูงเพราะมีเครื่องมือ เอ เอ เอส นะครับเขาเรียก Atomic Absorption Spectrophotometer นะเครื่องมือเหล่านี้ตรวจสอบสารปนเปื้อนนะได้หนึ่งในพันล้านเลยนะค่อนข้างละเอียดมากดังนั้นนะครับ เปิดหลายๆประเทศมีจำหน่ายยังไม่มีใครร้องเรียนเรื่องของ สารปนเปื้อนเหล่านี้เลยมีความปลอดภัยนะครับแล้วผู้บริโภคที่ ใช้หลินจือหรือคนป่วยนะใช้หลินจือของชงโฮไประยะหนึ่งก็จะเห็นสุขภาพของร่างกายเนี่ยดีขึ้นแล้วเมื่อไปตรวจกับคุณหมอครับค่าเลือดต่างๆมันก็จะฟ้องเห็นแล้วว่าค่าเลือดเหล่านี้มันดีขึ้นด้วยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจนะครับเวลาทานไปนะครับ ทานหลินจือชงโฮนะครับไม่ใช่ มีความปลอดภัยสูงอย่างเดียวนะครับยังมีประสิทธิภาพนะช่วยองค์รวมของร่างกายด้วยสุขภาพต่างๆนะครับแม้การขจัดสารพิษหรือระบบภูมิร่างกายก็ทำงานได้ดีขึ้นครับ